ชวบแฮปแฮปสวัสดีสวีดัสเพื่อนๆ รถเจ็ดที่นั่งยอดนิยมตลอดกาลและนานเทินของเรานะจ๊ะ Honda Freed สวยๆเลยเพื่อนๆนะ วันนี้อยู่หลังเต็นท์นะครับ วันนี้เรามี อี พี สองนะ เอาไปแดงหมดแล้ว ว้าย ตกใจหมดเลยฮะ วันนี้เราอยู่กับน้องนินิวนะ อยู่น้องเอ็กซ์ด้วย ไหว้พระฮะแหมไหว้สวยซะด้วย อย่างที่บอกนะครับ เรามีเป็นรถบ้านฝากขายนะครับเป็น อี พี สองนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่มีรถไม่ได้ใช้นะครับสามารถฝากขายที่ พี พี ได้ ราคาดีบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะ ถ้าเดี๋ยวเรื่องหลักการวิธีการยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็ติดตามในแอดมินได้นะครับผม ถ้าใจร้อนก็ทักส่วนตัวได้เลยนะนะครับ เรารับฝากขายตลอดเวลาเลยนะครับผม วันนี้อีกหนึ่งคันเพื่อนๆนะครับ เป็นรถบ้านฝากขายเพื่อนๆนะ อีกหนึ่งแคมเปญตัวอย่างดีๆเลยนะครับผม คันนี้เป็น Honda Freed นะเพื่อนๆ ปี สองพันสิบสอง Auto มือเดียว ป้ายแดง เจ้าของขายโดยตรงเลยนะจ๊ะ ประตูสไลด์เปิดสองข้างนะ สไลด์ on สวยๆเลยนะครับ ชุดแต่งน่าจะเป็นมูดูโร่นะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับผม รถสวยนะ คันนี้ผมบอกเลยไม่ถึง สามแสนนะ นะครับ เอฟ ซี เราบอกว่าขายแบบไม่แพงเลยให้ เอฟ ซี ของ พี พี เอาไปใช้กันนะครับผม คันนี้สวยนะ นี่ฮะ นะครับแทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับ ออกรถ ศูนย์บาทนะครับ นี่ฮะ ขอดูภายในหน่อยครับน้องนิวครับ เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยใช่ไหมเพื่อนๆ
ถูกต้องครับผม
นี่ฮะ อือหือ ภายในก็ถือว่าล้ำนะ Honda นี่ล้ำตลอดเลยนะครับผม นี่ฮะ ไมล์แสนห้าเศษเพื่อนๆ คอนโซลถือว่าสวยนะ แม่งดงามจริง ไปฝั่งนู้นกัน สวยงามแผงประตูนะครับคอนโซลคอนโซล สวยจริงๆนะครับ แอร์แบ็กคู่ หน้าจอ Android นะฮะ แอร์ดิจิตอล พนักแขน เดิมๆ เบาะหนังสวยสะอาด
แล้วก็เบาะ เบาะสามารถปรับได้นะ
คอนโซลสวยนะ เห็นบอกว่ามี inspection ด้วย
ใช่
เดี๋ยวว่ากันตอนท้ายคลิปนะฮะ ขอดูสองแถวหน่อยครับ ประตูอัตโนมือ อัตโนมัติ
อัตโนมัติก็ได้ครับ
ฝั่งนู้นนะฮะ อัตโนมัติไหม ขอดูนิดนึง นี่ครับ ควบคุมจากคอนโซลได้ทั้งสองบานเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
นะครับ สวยงามนะ เบาะแถวสองก็สะอาดสะอ้านนะครับ แถวสามก็ไม่มีขาดไม่มีแตกหักนะ แหม ไฟส่องเก่งก็ยังใช้งานได้นะครับผม อ่ะโอเค ปิดเลยน้องเอ็กซ์ ประตูจงปิดครับผม
คู่เลย
แม่ ปิดคู่เลยนะเพื่อนๆนะ แหลมจลัดจะแหววจริงๆ ดูห้องเครื่องเลยดีกว่า ลืมอะไรฮะ ลืมอะไรครับน้องเนียว
ลืมผมว่าพี่
อ๋อดูท้ายโช้คอัพใช้ได้นะครับ แถวที่สามเนี่ยก็สามารถที่จะนั่งได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยกพับเก็บขึ้นด้านข้างได้ด้วยนะครับ ก็สามารถเพิ่มพื้นที่นี่เก็บของได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนนั่งนะ อ๋อพับลงยกขึ้นนะครับพับขาลงแล้วก็สามารถที่จะมีเชือกรังเอาไว้ได้ แหลมแหววน้องนิวสุดยอด มาห้องเครื่องดีกว่า ไม่แพงเลยนะคันนี้เพื่อนๆจริง โอ้โหรถเครื่องเงียบด้วยนะ ออกรถศูนย์บาทนะศูนย์บาทศูนย์บาทเพื่อนๆเอ๋ย ห้องเครื่องก็สวยสะอาดนะ นี่ฮะแบตเตอรี่นี่ใหม่เลยนะนะผมเนี่ยฮะไม่ถึงเดือนกว่าเองมั้งฮะใหม่เอี่ยมๆเลยคานหน้าเดิมนะครับนี่ครับเครื่องยนต์ iVTEC ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเดิมๆเลยนะเพื่อนๆรถเดิมสีเดิมเล่มเดิมทุกอย่างเดิมหมด แจ่มแหววจริงๆคันนี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับผม รถคันนี้บอกเลยไม่ควรพลาดจริงๆนะฮะ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ Honda Freed เพื่อนๆปีสิบสอง Auto ประตูอัตโนมัติซ้ายขวานะครับ แม่มันช่างสวยสดงดงามจริงนะฮะ รถบ้านเดิมๆพร้อมใช้งานนะเพื่อนๆนะ
รถบ้านดีๆครับผม
รถบ้านดีๆ พี พี จัดให้คันนี้เท่าไหร่ดีครับน้องเอครับ
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับผม
โอ้ตุ้ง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 
ออกรถศูนย์บาทพี่
ออกรถศูนย์บาทนะเพื่อนๆนะสุดยอดเลยผ่อนไม่แพงนะ
ต้อง สบายสบายพี่
น่าจะสี่ห้าพันน่ะแล้วกี่ปีก็เดี๋ยวมาดูกันว่าดอกเบี้ยอยู่เท่าไหร่อย่างไรมีแคมเปญอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ ต้อง
บอกเลยว่า พี พี จัดให้ราคานี้แจ่มๆเลยนะต้องรีบนะมีเรื่องฝ่าย เอฟ ซี ไหมฮะ
ก็ชินเคยพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ของเราชื่อ พี พี ต้องคาร์ Channel ทั้งในเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวเลยพี่
โอ้โหสุดยอดจับมือหน่อยแม่วันนี้นอนเร็วใช่ไหม
ครับผม
เยี่ยมฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยน้องเอ็กซ์ช่วงนี้ก็ติดตามกูเกินครึ่งแสนเลยเนาะ
ครับผม ใช่
นะครับเดี๋ยวก่อนปีใหม่เนี่ยเรามีแคมเปญดีๆแล้วก็มีของฝากให้กับ เอฟ ซี แน่นอนเลยนะไม่ลืมไม่ลืมนะครับผมกราบขอบพระคุณ
ต้องครับ
เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามพวกเรามาโดยตลอดเราสัญญาว่าเราจะนำรถดีๆถูกๆมาฝากกันนะครับปีใหม่นี่บอกเลยนะหารถเที่ยวไม่ได้ บอกเลยว่าปีใหม่นี่กำลังหารถเที่ยวอยู่
อ่าฮะ
แวะมา พี พี บอกเลยว่าราคาดีนะครับ พี พี จัดให้นอกจากราคาดีแล้วน้องเอ็กซ์นะ เรามีอู่นะครับพี่สมบัติเซอร์วิสนะเอาไว้ดูแลด้วย
ถูกต้องครับ
เช็คยี่สิบสี่รายการท่อยางหม้อน้ำผ้าเบรกอะไรพวกเนี้ย
ครบถ้วน
สิ่งที่สำคัญเนี่ยในการออกเดินทางนะครับจากมากเนี่ยเป็นน้อยจากน้อยก็แทบไม่มีเลยถูกไหม
ต้อง
โอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยขอบคุณมากเจอกันพี่นะสวัสดีครับ
ครับผม